มาติดตามอีกหนึ่งเทศกาลที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยจังหวัดภูเก็ตค่ะ ร่วมสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศ เฉลิมฉลองในเทศกาล Pride Month สองพันยี่สิบสี่ ในงาน Paradise Pride Street Party ค่ะ ที่บริเวณซอยพาราไดซ์ป่าตอง จังหวัดภูเก็ต นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดงาน Paradise Pride Street Party ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมภูเก็ต Pride Week ป่าตอง ในช่วงของการจัดงานภูเก็ต Pride สองพันยี่สิบสี่ โดยกลุ่มอันดามันพาวเวอร์ภูเก็ต ร่วมกับพันธมิตรทั้งภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชนในพื้นที่ป่าตองสำหรับงานดังกล่าวนะคะ เป็นการจัดงานในรูปแบบของ Night Party แอล จี บี ที คิว ไอ พลัส Community โดยภายในงานค่ะจะมีการแสดงโชว์จากบรรดา แอล จี บี ที คิว ไอ พลัส มีการตั้งบูธให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อทางด้านเพศสัมพันธ์จากโลมาคลินิก และสบายดีคลินิก ภายใต้การสนับสนุนจากโรงพยาบาลป่าตอง รวมไปถึงการรวมตัวของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ พลัส ทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ รวมถึงประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมเปิดศักราชใหม่ค่ะ เฉลิมฉลองในเทศกาล Pride Month สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเป็นแรงผลักดันให้เกิดความเสมอภาค และความเท่าเทียมของชาว แอล จี บี ที คิว ไอ พลัส ในทุกพื้นที่
ค่ะ โดยงานนะคะก็จะมีไปจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในซอยพาราไดซ์ป่าตอง ตั้งแต่เวลา สิบเก้า นาฬิกานะคะ ถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ร่วมกันชมการแสดง Night Party แอล จี บี ที คิว ไอ พลัส Community ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย ทั้งการประกวด Miss Queen อันดามัน Power สองพันยี่สิบสี่ นะคะ และปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ เก้า แล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีการประกวดประกวดรอบสุดท้ายในค่ำคืนวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และปิดท้ายกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ด้วยพาเหรดนะคะ ภูเก็ตพาเหรดวีคนะคะพาราไดซ์นั่นเองค่ะ และกระบวนขบวนพาเหรดนะคะ ก็จะแสดงพลังแห่งสีรุ้งสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาว แอล จี บี ที คิว ไอ พลัส นั่นเองค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ก็ร่วมกันเฉลิมฉลองความเท่าเทียมในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ